กลับเข้าสู่รายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์นะฮะใครที่มีปัญหาเดือดร้อนเรื่องข้อกฎหมายก็ปรึกษากับอาจารย์ปรเมศวร์ อินทรชุมนุมได้นะเดี๋ยวสักครู่จะได้คุยกันกับคุณบำรุงนะฮะจากจังหวัดมหาสารคามนะฮะแล้วก็ยังมีคุณสุรสิทธิ์นะฮะจากนครราชสีมาที่ปรึกษาข้อกฎหมายแน่นอนแต่ว่าตอนนี้นะฮะท่านผู้ชมคะอาจารย์ปรเมศวร์คะเรามีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้า
ครับ
<laughs> ค่ะเพราะว่าก็มีการกวดจับกันเข้มเลยนะฮะอย่างเมื่อวันที่
อืม
19 เมษายนที่ผ่านมานี้ค่ะท่านผู้ชมคะก็มีทางท่านดร.พวงเพชรชุนละเอียดนะฮะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีซึ่งท่านกำกับดูแลในส่วนของทางสคบสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคนะท่านได้แถลงข่าวว่ามีการบุกจับนะคะ5ร้านค้าที่ลักลอบขายบุหรี่ไฟฟ้าค่ะซึ่งเปิดใกล้กับมหาวิทยาลัย
ครับ ครับ
ย่านลาดพร้าวนะฮะซึ่งในส่วนของตัวรายละเอียดนะฮะเป็นนโยบายด้านการปราบปรามการลักลอบขายบุหรี่ไฟฟ้านะฮะของท่านนายกรัฐมนตรีคือวันที่ 18นะฮะท่านดร.พวงเพชรนะฮะพร้อมด้วยกับทางท่านกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีคุณวราวุฒิยันเจริญนะฮะก็นำศูนย์ปฏิบัติการพิเศษของสคบนะคะภายใต้การดำเนินการของในส่วนของนายทศรอัตธนิธิพันธ์นะคะท่านเป็นเลขาธิการคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคซึ่งก็มอบหมายนะคะให้กับทางท่านผอ.เลิศศักดิ์รักธรรมผอ.กองคุ้มครองผู้บริโภคด้านสัญญาเนี่ยนะคะซึ่งปฏิบัติหน้าที่รองผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการพิเศษของสคบนำพนักงานเจ้าหน้าที่ลุยตรวจจับร้านลักลอบขายบุหรี่ไฟฟ้าค่ะอาจารย์ใกล้มหาวิทยาลัยนะคะแล้วก็ไปตรวจสอบนะฮะเจอทั้งหมด5ร้านด้วยกันนะฮะซอยลาดพร้าว122 2ร้านลาดพร้าว12 1ร้าน
อืม
ลาดพร้าว101 1ร้านลาดพร้าว107อีก1ร้านตรวจนะคะทั้งเจอบุหรี่ไฟฟ้าน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้าก็นำส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายกับผู้ที่ฝ่าฝืนกฎหมายในทุกข้อหานะคะแล้วก็ไปยึดของกลางได้โอ้โหอาจารย์
ครับ
10,000 ชิ้นนะคะมูลค่ารวม3ล้านบาทโอ้โหบุหรี่ไฟฟ้าแพงขนาดนั้นเลยคะ 10,000 ชิ้นรวม3ล้านบาทนะคะแล้วก็
อืม
ลักลอบการขายบุหรี่ไฟฟ้าน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้านี่เป็นความผิดนะคะ
ครับ
ซึ่งอยู่ในเรื่องของการห้ามขายหรือห้ามให้บริการบารากูไฟฟ้า
อืม
บุหรี่ไฟฟ้าหรือว่าน้ำยาสำหรับเติมบุหรี่ไฟฟ้าหากใครฝ่าฝืนนะคะก็จะมีความผิดตามพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภคพ.ศ. 2522 มีโทษจำคุกไม่เกิน3ปีนะฮะอาจารย์แล้วก็มีโทษปรับไม่เกิน 600,000 บาทด้วยนะฮะหรือว่าทั้งจำทั้งปรับนะฮะในส่วนนี้ก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนเผื่อใครพบเห็นเบาะแสนะฮะการขายบุหรี่ไฟฟ้านะฝากพ่อแม่พี่น้องชุมชนแถวห้วยขวางด้วยนะเพราะเราก็เป็นย่านที่แบบโอ้โหนักท่องเที่ยวก็เยอะนะฮะมหาวิทยาลัยเราก็มีนะแถวเรานะฮะสามารถแจ้งที่สายด่วนของสคบ1166
อืม
ก็ได้นะฮะหรือว่าแจ้งผ่านทางเว็บไซต์นะฮะของสคบนะฮะตลอดจนแอปพลิเคชันต่างๆหรือศูนย์ดำรงธรรม
ครับ
ในทุกจังหวัดอาจารย์คะกรณีบุหรี่ไฟฟ้าตรงนี้นะถ้าเกิดสมมุติเนี่ย
อืม
เราเห็นนะฮะเขาขายเราแจ้งความเนี่ยนะอาจารย์แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าผมไม่ได้ขาย
ได้
นะฮะอ้างแบบเอ้ยมีคนก็มาฝาก
ไม่ขายก็ผิดนะไม่ขายก็ผิดนะครอบครองในโทษจำคุกไม่เกิน5
อ๋อเหรอคะ
ปี
มีพกอยู่ในกระเป๋าเสื้อผิดไหมฮะอาจารย์
5 ปี
5 ปี
เมื่อกี้มีเท่าไหร่นะกี่ล้าน
5 ร้านด้วยกันค่ะอาจารย์
ไม่ใช่จำนวนเงิน
มูลค่า3 ล้านบาทค่ะ
3 ล้านบาทค่าปรับ12 ล้าน
อุ้ย
ปรับเป็น12 4 เท่าของมูลค่า
ของบุหรี่ไฟฟ้า
ไฟฟ้า12 ล้าน
มีค่านำจับไหมฮะ
นี่ไงยังผมกำลังจะหาดูเอ๊ะนี่มีรางวัลนำจับไหมจริงๆ
ค่ะ
พวกนี้นะพวกยาเสพติดพวกนี้นะต้องมีรางวัลนำจับ
ค่ะ รับรองคุณจะได้คนช่วยสอดส่องใช่ไหมฮะ
คนช่วยจับเยอะเลยเอาสินบนไปสัก 10% 20% เนี่ยโอ้โหเหมือนจับการพนันอ่ะมีสินบนในการนำจับ
อ๋อเหรอคะ
ใช่ไหมเขาถึงจับกันบ่อยเพราะได้สินบนเยอะ
ถ้าเป็นอย่างนั้นป้ายุพินป้าปานีเราอาจจะมีอาชีพเสริมนอกจากเราเก็บของเก่าขายเราอยากจะเป็นสายสืบปลอมตัวมาก็ได้นะป้านะใครขายอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอ๋อ
<laughs> เนี่ย น่าสนใจนะเดี๋ยวผมต้องกลับไปดูหน่อยนะว่าไอ้บุหรี่ไฟฟ้าพวกบรกูเนี่ยมันมีรางวัลนำจับไหมถ้าไม่มีรางวัลนำจับเนี่ยก็ควรต้องเสนอคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือรัฐบาลเสนอถ้าจะปราบกันจริงๆอ่ะ
ค่ะ ค่ะ ต้องใช้วิธีนี้
ใช่ไหม ต้องใช้วิธีนี้เอาประชาชนเนี่ยเป็นตำรวจบ้าน
ค่ะ ค่ะ
นะจับให้หมด
เห็นด้วยนะคะ
นั่นแหละถึงจะได้ผลเดี๋ยวนี้เราจะเห็นว่าคนที่ขับรถบนทางเท้าเนี่ย
ค่ะ
มอเตอร์ไซค์นะ ถ้ามีอาชีพอยู่2 คน คนหนึ่งอยู่แถวปากเกร็ดไปนั่งอยู่หน้าศูนย์ราชการกับอีกคนหนึ่งนั่งอยู่แถวเขตอะไรผมจำไม่ได้ฝั่งธน
ค่ะ ค่ะ
คอยเอาโทรศัพท์ถ่ายเวลารถวิ่งบนเนี้ยบนทางฟุตบาทเนี่ยนะ
ค่ะ
วิ่งแล้วก็ถ่ายแค่แชะแล้วไปแจ้งเขตและเขตเรียกมาปรับแล้วได้รางวัลนำจับนี่คืออีกส่วนหนึ่งเมื่อกี้ลืมบอกท่านผอ.เขตไป ตั้งกลุ่มเนี้ยอาสาสมัครเนี่ยไปนั่งจับเลยขับรถมอเตอร์ไซค์จับ ได้เลยตังค์นะค่าปรับ
อ๋อ อย่างนี้นะต่อไปนี้ลุงจ๋องขายน้ำเต้าหู้ไปลุงจ๋องต้องเตรียมเลยว1ทราบว2ตอนนี้มีมอเตอร์ไซค์ขึ้นฟุตบาทแล้วอะไรเงี้ยนะ
<laughs> แล้วถ่ายรูปไว้ถ่ายรูปถ่ายเลขทะเบียนไว้เอาละ
อ๋อ มีส่วนร่วมในการรักษาชุมชนของเรานะฮะแล้วก็ในกรณีของบุหรี่ไฟฟ้านะฮะก็มีการกวดจับกันนะแต่ที่หนักกว่านั้นก็คือเรื่องของยาเสพติดนะ
มีส่วนร่วม ครับ
ผลกระทบนี้ท่านผู้ชมเราเห็นแล้วนะเรื่องของคนติดยาบางทีก็มีอาการหลอนด้วยอย่างรายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์ของเราค่ะอาจารย์ปรเมศมีคุณผู้ชมโทรมาหลายท่านนะ
ครับ
บอกว่าลูกหลานหลอนนะคุยคนเดียวพูดคนเดียวแล้วก็บางทีก็รุนแรงนะเราก็กลัวจะทำร้ายพ่อแม่ก็เลยติดต่อเข้ามาที่รายการนะฮะเขาอยู่ที่ตำบลเขาสามยอดอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีนะพี่วิรัตเขาแจ้งขอความช่วยเหลือว่าทำยังไงดีนะคะแล้วก็ทางรายการพอได้รับแจ้งเราก็เลยประสานงานทางท่านนายแพทย์ผู้ทรงคุณวุฒิที่ปรึกษาสถาบันบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดแห่งชาติบรมราชชนนีก็คือคุณหมออังกูร
ครับ ยาเสพติด
ภัทรากรนะฮะให้มาช่วยรับเรื่องคืบหน้ายังไงเดี๋ยวต้องไปคุยกันเพราะรายการเราเน้นรับแจ้งและติดตามความคืบหน้าด้วยนะฮะสวัสดีค่ะคุณพี่วิรัตคะสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีครับคุณอนุมา
ค่ะอาจารย์ปรเมศวร์ อินทรชุมนุมก็อยู่ในรายการกับเราด้วยนะคะ
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ
ครับ
ต้องถามพี่วิรัตว่า
สวัสดีครับอาจารย์
ครับ
ค่ะหลังจากแจ้งมาแล้วมีใครไปช่วยยังไงบ้างคะพี่วิรัต
ทันทีเลยครับ
อืม
ค่ะ
ไปช่วยทันทีไปรับตัวเลยแล้วก็ส่งเข้าธัญญะเลยครับ
อ๋
อืม
แล้วเขาอาการเป็นยังไงบ้างคะตอนที่เจ้าหน้าที่ไปรับตัวเขาขัดขืนไหมจ๊ะ
คงไม่ครับพอดีผมไม่ได้อยู่ผมรักษาตัวอยู่ศิริราชครับ
โอ้คุณพ่อก็ไม่สบาย
อ๋อแต่ก็สบายใจขึ้นหน่อยใช่ไหมคะพอรู้ว่าเจ้าหน้าที่มารับไปแล้ว
ครับ โอ้ย โล่งมากเลยครับ
ครับ
โล่งไปเลย คุณหมอก็บอกว่าต้องสัก1
อืม
เดือนแล้วค่อยประเมินอาการอีกครั้งหนึ่งครับ
อื
อ๋อค่ะ
ม
เรามีสายคุณหมออังกูลนะคะที่ท่านดูแลในเรื่องนี้อยู่ในสายเดี๋ยวคุยพร้อมกันนะคะพี่วิรัตนะคะคุณหมออังกูลคะ
ครับครับ
หลุดหรือเปล่า
รู้สึกจะสายหลุดนะฮะซึ่งทางคุณหมออังกูลเองก็ให้เจ้าหน้าที่ไปรับตัวมา
คืออย่างเงี้ยถูกครับใครที่ลูกหลาน
ค่ะ
เสพยานะแจ้งโรงพยาบาลนั่นแหละครับเขาเรียกว่าผู้ป่วย
ค่ะ เป็นผู้ป่วย
เป็นผู้ป่วยที่ไม่ควรจะไปจับกุมมาดำเนินคดี
อ๋อค่ะ
ที่เรามานั่งเถียงอยู่ทุกวันนี้5 มง 5 เม็ดอะไรเนี่ยคือจริงๆเขาข้อสันนิษฐานตอนนั้นถ้าไม่เกิน5 เม็ดแล้วตำรวจเห็นว่าพนักงานสอบสวนเห็นว่าคนนี้ไม่ใช่เป็นนักค้าประวัติไม่มีก็ส่งเข้ารักษา
ค่ะ
ไม่ใช่ว่ามี5 เม็ดแล้วไม่ผิดนะครึ่งเม็ดก็ผิด
แสดงว่าแล้วอย่างนี้เขาไปรักษาแล้วเขายังต้องมารับโทษไหมอาจารย์
ถ้ารักษาแล้วหายเลิกกัน
แต่ถ้ารักษาแล้วกลับมาติดใหม่
ไม่ได้รับการรักษาแล้วคือคนเข้าใจผิดว่ามี5 เม็ดแล้วไม่ผิดเข้าใจสมัยนะครับมี5
ค่ะ
เม็ดเนี่ยมันได้สิทธิ์อันหนึ่งว่าจะได้รับการรักษา
อือฮึ ค่ะ
นะครับแต่ทั้งนี้ต้องอยู่ที่ความเห็นของพนักงานสอบสวนหรือตำรวจด้วยว่าไอ้ 5 เม็ดที่ว่าเนี่ยคนคนนี้มีประวัติอย่างไร
อืม ค่ะ
เลิกหรือไม่เลิกหรือยังทำอยู่หรือมีจำหน่ายมีอยู่เม็ดนึงไปแจกให้เพื่อนครึ่งนึงพวกนี้ไม่ได้รับการรักษา
อืม อ๋อจะได้เข้าใจ
เป็นข้อหาจำหน่ายคือเราวันนี้สังคมเรามันปั่นป่วนสับสนหมดแล้ว
ต้องให้เข้าใจให้ถูกต้องอย่างในชุมชนพวกเรามีปัญหาเรื่องคนหลอนคนติดยาเสพติดไหมท่านประธาน
ต้องเข้าใจให้ถูกต้อง
เยอะมากเลย
ก็มีบ้างใช่ไหมคะถ้ามีนี่แจ้งมาได้ใช่ไหมอาจารย์
จริงแจ้งถ้ามันมีลักษณะนี้แจ้งไปทางโรงพยาบาลจ้างทางตำรวจให้เขาไปเอาตัวไปรักษานะครับอย่าปล่อยให้เขาเสพแล้วจนถูกจับ
ค่ะ ไม่ครับบางทีเขาจะยังไม่ถูกจับแต่เขาอาจจะจับเราเป็นตัวประกันซะก่อนนะฮะหลายท่านบอกใช่ไหมคะ
<laughs> นั่นแหละ คือวันนี้มันรุนแรงนะยาเสพติดมันรุนแรงแต่ถ้าเราสามารถทำได้ก็โอเค
อืม ค่ะ ค่ะปัญหาเรื่องยาเสพติดเป็นปัญหาที่เราให้ความสำคัญกันเยอะเลยนะฮะเพราะว่าเราเห็นทั้งในเรื่องของการโอ้โหวันนี้ก็จับได้เยอะนะอาจารย์ที่ตำรวจที่ภาคเหนือจับนะฮะแล้วก็คนที่เมายาหลอนยาก็มีเหมือนกันคุณหมออังกูลมาแล้วนะฮะคุณหมออังกูลคะ
ครับ โอ้ ครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณหมออังกูลคะกรณีลูกชายของคุณวิรัตนี่ทางคุณหมอจะดำเนินการรักษาต่อยังไงคะ
ครับตอนนี้คนไข้ก็อยู่ในการดูแลรักษานะครับก็
ค่ะ
อาการก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับ
อืมค่ะแต่ว่าต้องอยู่กับคุณหมอประมาณสักเดือนหนึ่งก่อนใช่ไหมคะถึงจะมีการประเมินอาการใหม่ใช่ไหมคะ
ครับก็เราก็จะต้องดูอาการ ถอนอาการทางยาเสพติดทางจิตเวชต่างๆนะครับ
ค่ะ
อืม
ในกรณีนี้นะคะคุณหมอคะถ้าเกิดใครมีลูกหลานติดยาเสพติดแล้วก็มีอาการรุนแรงเช่นหลอนคุยคนเดียวหรือว่าหงุดหงิดฉุนเฉียวเนี่ยคุณหมออยากจะแนะนำยังไงคะหมออังกูลคะ
ครับจริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้นะครับ ในทุกส่วนของ ประเทศไทยเราเนี่ยนะฮะเราจะมียูนิตย่อยสุดเนี่ยนะฮะก็คือรพสตนะโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพระดับตำบล
ค่ะ
ครับ
นะครับซึ่งตรงนี้น่าจะอยู่ใกล้ หมู่บ้านชุมชนมากที่สุดนะก็สามารถที่จะ เข้าไปแจ้งได้นะครับผม นะฮะ
อืมอืม
ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จริงๆในส่วนของฝ่ายปกครองเองผู้ใหญ่บ้าน กำนันอสมอะไรต่างๆที่อยู่ในพื้นที่ตรงนี้เขาก็จะมีการ สื่อสารกันนะครับเพราะว่า
ค่ะ
กระบวนการดูแลตรงนี้เราก็เป็นตาม เขตสุขภาพนะตามจังหวัดตามอะไรต่างๆตรงนี้
ค่ะฉะนั้นก็ช่วยกันแจ้งได้เลยใช่ไหมคะคุณหมออังกูลนะคะ
ได้ครับผมครับ
ค่ะได้ค่ะขอบพระคุณคุณหมออังกูลอย่างยิ่งเลยนะคะที่ช่วยดูแลให้ลูกชายคุณลุงวิรัตนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เอาละค่ะทุกปัญหาทุกความเดือดร้อนแจ้งกันเข้ามาได้นะคะอาจารย์ปรเมศนะคะที่สนามเป้าบรรเทาทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์
ครับครับ
13:30 นนะคะวันนี้นะคะพี่ๆน้องๆที่ชมรายการอยู่ก็ฝากบอกต่อๆกันไปด้วยนะคะว่าอย่าลืมติดต่อสำนักงานเขตทั้ง50เขตนะจะได้รับการดูแลเหมือนกับพี่ๆที่ห้วยขวางนะคะวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุมอย่างยิ่งนะคะแล้วก็นะอาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุมแล้วก็ดิฉัน
ยินดีครับยินดีครับ
ONUMA เกษตรพืชผลพร้อมด้วยพี่น้องชาวชุมชนห้วยขวางลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามชมช่อง YouTube ONUMA Channel นะคะใครที่เคยเข้ามาชมแล้วยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันในช่อง ONUMA Channel ค่ะ